คุณเคยเห็นชายคนหนึ่งยืนตรง ทั้งที่ร่างกายเขาถูกมัดจนหมดกำลังหรือไม่ และคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเพียงคำพูดของลูกชายคนหนึ่ง สามารถทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นจริง หัวเราะเยาะกันทั้งศาล แต่ทันใดนั้นเหตุการณ์กลับพลิกผัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผู้คนทั้งหมด จะทำให้คุณช็อกจนลืมหายใจ คุณคิดว่าคุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือยัง รอชมจนจบ เพราะคุณจะไม่อยากละสายตาไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้แม้แต่วินาทีเดียว ปล่อยพ่อผมก่อนแล้วผมจะทำให้ท่านลุกขึ้นได้ ทั้งศาลหัวเราะ จนกระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ผมยืนตรงกลางห้องพิจารณาคดี หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่พ่อผม ผู้ชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ถูกมัดมือมัดเท้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอ่อนแรง เสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วศาล คนบางคนชี้นิ้วและหัวเราะเยาะ แต่ผมยืดตัวตรง ปล่อยสายตาให้เฉียดผ่านทุกคน ความเงียบแปลกประหลาดเกิดขึ้นชั่วครู่ มันเหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวผม ผมเดินเข้าไปใกล้พ่อ มือเย็นชื้นจากเหงื่อแตะที่บ่าของเขา ความร้อนจากแรงใจผมไหลผ่านมือ พ่อผมมองมาที่ผม ตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามและความหวัง ผมสูดหายใจลึก แล้วพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ผมจะทำให้ท่านลุกขึ้นได้ หัวเราะในศาลเริ่มเบาลง หลายคนเริ่มสบตากันด้วยความสงสัย ทันใดนั้นพ่อผมขยับนิ้วได้เล็กน้อย ทุกสายตาจับจ้องทันที หัวใจผมเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ผมค่อยๆช่วยพ่อลุกขึ้น มือของเขาสัมผัสกับพื้นอย่างลำบาก แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เสียงหัวเราะเงียบหายไป แทนที่ด้วยความตึงเครียดที่หนาแน่น ศาลทั้งหมดเงียบสงัด พ่อผมลุกขึ้นยืนด้วยร่างที่สั่นเทา แต่สายตาของเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น ความช็อกแล่นผ่านทุกคน ไม่มีใครคาดคิดว่าชายที่นั่งมัดอยู่จะสามารถยืนขึ้นได้ ทันใดนั้นเสียงดังหนึ่งเกิดขึ้น พื้นไม้กรอบใกล้โต๊ะจำเลยแตกออก ฝุ่นฟุ้งขึ้นเต็มห้อง ผู้พิพากษาสะดุ้งถอยหลัง และสายตาทุกคู่ก็ตกอยู่ที่พ่อผม ร่างของเขายืนมั่นคง แต่รอบตัวเหมือนเกิดพายุขึ้น ฝุ่นควันยังคงลอยฟุ้งอยู่รอบตัว ทุกคนในศาลหายใจติดขัด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเคลื่อนไหว พ่อผมยังคงยืนตรง มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมก้าวไปใกล้เขา จับมือพ่ออย่างมั่นคง รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากร่างของเขา เหมือนโลกทั้งใบรอบตัวเราหยุดนิ่ง หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะระเบิด แต่ผมไม่กลัว เพราะผมรู้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ผู้พิพากษายกคิ้วสูง สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ คำพูดใดๆไม่สามารถหลุดออกจากปากของเขาได้ ทนายความและผู้เข้าร่วมศาลอื่นๆก้าวถอยหลัง ทุกคนมองพ่อผมด้วยความหวาดกลัวผสมความทึ่ง พ่อผมขยับเท้าเล็กน้อย แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง พื้นไม้ที่แตกก่อนหน้านี้สั่นสะเทือนอีกครั้ง เสียงดังกรอบแกร่งกระจายไปทั่วห้อง ฝุ่นและกลิ่นไม้ไหม้ลอยเข้าจมูก ผมต้องกัดฟันเพื่อทนแรงสั่นสะเทือน ทันใดนั้นพ่อผมหันมามองที่ศาล ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยบาดแผลและความเจ็บปวด เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มบางเบา สายตาของเขาเจิดจ้าเหมือนมีแสงบางอย่างส่องออกมา ทุกคนในศาลรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที ความเงียบครอบงำทุกพื้นที่ แล้วเกิดเสียงก้องขึ้น เหมือนฟ้าร้องสะท้อนจากเพดานศาลโต๊ะของผู้พิพากษาเริ่มสั่น เก้าอี้ล้มลง แต่พ่อผมยืนมั่นคงเหมือนภูเขา ร่างของเขาใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความตึงเครียดในอากาศทำให้ทุกคนแทบหายใจไม่ออก ผมก้าวเข้ามาใกล้ พ่อท่านรู้สึกอะไรไหม ผมถาม เสียงผมสั่นแต่เต็มไปด้วยความหวัง พ่อผมขยับปากเล็กน้อย ผม ผมรู้สึก พลัง เขาพูดเสียงแผ่วเบา แต่คำพูดนั้นสะท้อนทั่วห้องเหมือนเสียงฟ้าผ่า ทันใดนั้นร่างของพ่อผมพุ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงลุกขึ้นแต่เหมือนแรงบางอย่างดันเขาขึ้นสูงจากพื้น สายตาทุกคู่เบิกกว้างจนแทบหลุดออกจากเบ้า ผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ทุกคนถอยหลังจนติดกำแพง เสียงหัวเราะและคำพูดเย้าๆก่อนหน้านี้หายไป แทนที่ด้วยความหวาดกลัวและความอัศจรรย์ ฝุ่นฟุ้งไปทั่ว แสงแดดจากหน้าต่างส่องลงมา ทำให้เงาของพ่อผมทอดยาว เหมือนเขาเป็นเงาของเทพเจ้า มือของเขายังยกขึ้นเล็กน้อย แต่พลังที่แผ่ออกมาสามารถทำให้ใจคนสั่นสะเทือน และในวินาทีนั้น เสียงหัวใจของผมดังสนั่น ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดหมุน แต่ความช็อกยังไม่จบ เพราะพ่อผมก้าวไปข้างหน้า แต่เท้าที่เขาเหยียบพื้นกลับไม่ทิ้งรอย เหมือนเขาเดินอยู่เหนือโลกจริง ผู้คนในศาลก้าวถอยหลังอย่างตื่นตระหนก ทนายความกรีดร้อง แต่พ่อผมหยุดตรงกลางห้อง สายตาเขามองไปที่ศาลทั้งหมด และพูดคำหนึ่งออกมา คำพูดนั้นไม่เพียงทำให้ศาลตกอยู่ในความเงียบ แต่ทุกคนรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล คำพูดของพ่อผมกระแทกทุกคนในศาล เหมือนสายฟ้าแลบกลางวัน ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าแม้แต่หายใจดัง พ่อผมค่อยๆยกมือขึ้น ฝ่ามือของเขาเหยียดตรงไปข้างหน้า ทุกอย่างรอบตัวเหมือนชะงัก กระจกหน้าต่างสั่นสะเทือน เอกสารบนโต๊ะลอยขึ้นเล็กน้อย ฝุ่นและเถ้ากระจายเต็มอากาศ ผู้พิพากษาก้าวถอยหลัง หน้าเขาซีดเผือด เจ้าหน้าที่และทนายพากันยกมือขึ้นป้องหน้า ความกลัวแผ่กระจายเหมือนน้ำมันบนไฟ แต่พ่อผมยืนมั่นคง สายตาของเขาแข็งแรงและนิ่งสงบ ผมรู้สึกถึงแรงบางอย่าง เหมือนพลังลึกลับไหลผ่านตัวผม ผมจับมือพ่อแน่นขึ้น ความอบอุ่นและความมั่นใจไหลเข้าสู่ร่างกายผม หัวใจของผมสงบลง แต่ความตึงเครียดยังคงเต็มอากาศ ทันใดนั้นพ่อผมก้าวไปข้างหน้า แต่ไม่มีเสียงเท้า พื้นไม้ไม่แตกไม่สั่น แต่ทุกคนในศาลรู้สึกเหมือนแรงบางอย่างกดดันพวกเขา สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เขา เหมือนเห็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ พ่อผมหยุดตรงกลางห้อง ร่างของเขาเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยแสงบางอย่าง ฝุ่นและเถ้าลอยรอบตัวเขา ใบหน้าที่เคยเจ็บปวดเต็มไปด้วยรอยยิ้ม สายตาเขาส่องประกายเหมือนไฟฟ้า ผมยืนมอง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปทำให้ผมแทบช็อก พ่อผมยกมือชี้ไปที่ฝูงชน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกคนจงเงียบ และมองให้ดี ในทันใด โต๊ะผู้พิพากษาพังลง เก้าอี้ล้มกระแทกพื้น ฝุ่นคลุ้งเต็มห้อง แต่พ่อผมยืนตรงไม่ขยับ เหมือนภูเขาที่ไม่ไหวติง พลังที่ออกมาจากเขาทำให้ศาลทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบและหวาดกลัว ผู้คนพากันกรีดร้อง แต่สายตาของพ่อผมยังคงมองตรงไปข้างหน้า ร่างของเขาเหมือนเปล่งแสงออกมา ลมหายใจของทุกคนติดขัด เหมือนเวลาแช่แข็ง ผมเข้าใกล้เขาอีกครั้ง พ่อ ท่านกำลังทำอะไร ผมถามเสียงสั่น พ่อผมเพียงยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขาทำให้ผมขนลุก ฝุ่นและแสงรอบตัวเขาค่อยๆจางลง แต่ความรู้สึกอันน่าตกใจยังคงอยู่ พ่อผมหันมามองผม ลูก ตอนนี้ เราจะทำให้ทุกคนเข้าใจว่า พลังที่แท้จริงอยู่ในใจไม่ใช่ร่างกาย ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องจากเพดานศาลดังขึ้น ราวกับแผ่นดินกำลังสั่นสะเทือน ผู้คนในห้องตกใจและก้าวถอยหลัง แต่พ่อผมยืนมั่นคง ร่างของเขาเหมือนยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็น และสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและพลังที่เหนือธรรมชาติ แล้วเกิดเสียงกึกก้องอีกครั้ง เหมือนสิ่งที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน แต่ทุกคนรู้สึกถึงความน่าเกรงขาม ความเงียบปกคลุมศาลทั้งหมด และหัวใจทุกคนเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมยืนข้างพ่อ จับมือเขาแน่น เรารู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคน ไม่มีใครลืมสายตา และพลังที่แผ่ออกมาจากชายตรงหน้าเราได้อีกต่อไป ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่พ่อผม เขายืนสงบเหมือนภูเขา แต่แรงกดดันรอบตัวทำให้ทุกคนหายใจไม่ออก ลมหายใจของศาลเหมือนถูกดูดออกไป เสียงกระซิบและคำพูดของคนรอบข้างค่อยๆเงียบไป ทันใดนั้น พ่อผมย่อตัวเล็กน้อย มือของเขาสัมผัสพื้น และสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือความคาดหมาย พื้นไม้แตกออกเป็นรอยยาว แต่รอยแตกไม่ทำให้เขาล้ม แสงสว่างสีเงินล้อมรอบร่างของเขา ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ฝุ่นควันลอยฟุ้ง ผู้พิพากษาถอยไปจนติดกำแพง และทนายทุกคนแทบจะหยุดหายใจ สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความงงงวย ไม่มีใครเคยเห็นสิ่งใดแบบนี้มาก่อน พ่อผมค่อยๆก้าวไปข้างหน้า แต่เท้าของเขาไม่ทิ้งรอยบนพื้น เหมือนเดินอยู่เหนือโลก เสียงฝีเท้าที่ไม่มี กลับสร้างความหวาดกลัวให้ทุกคนในห้อง ผมพยายามก้าวตาม หัวใจเต้นแรง มือของผมจับมือพ่อแน่น แต่ความรู้สึกในอกเหมือนถูกบีบรัด พลังบางอย่างแผ่ออกมาจากเขา ดึงดูดสายตาและจิตใจทุกคนในศาล ทันใดนั้น พ่อผมหยุดตรงกลางห้อง ร่างของเขาเหยียดตรง แสงสีเงินสว่างสวำรอบ ฝุ่นควันหมุนวนขึ้นเหมือนพายุขนาดเล็ก และแล้วเขาพูด ทุกคน จงฟังผม จงเห็นความจริง คำพูดนั้นสะเทือนหัวใจทุกคน เหมือนสายฟ้าฟาด ผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ต่างก้าวถอยหลัง บางคนถึงกับถอยชนผนัง แต่พ่อผมยืนสงบ สายตาเขาเจิดจ้าและเต็มไปด้วยพลัง ในวินาทีนั้น ร่างของเขาพุ่งขึ้นสูงเล็กน้อย ไม่ใช่แค่ลุกจากพื้นแต่เหมือนแรงบางอย่างดันเขาให้ลอย เสียงฝีเท้าผสมกับลมฟุ้งกระจาย ความตึงเครียดในศาลสูงสุด ไม่มีใครกล้าหายใจ ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังอยู่ต่อหน้าปรากฏการณ์ที่ไม่อาจอธิบายได้ ผมเข้าไปใกล้ พ่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมถามเสียงสั่น พ่อผมเพียงมองมาที่ผม รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ แล้วพูดเสียงหนักแน่น ลูก พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย มันอยู่ที่ใจและความเชื่อมั่น ในวินาทีนั้น เสียงดังสนั่นเกิดขึ้นอีกครั้ง เพดานศาลสั่นสะเทือน เอกสารลอยขึ้น แต่พ่อผมยังคงยืนมั่นคง สายตาเขาเจิดจ้าเหนือธรรมชาติ และความเงียบครอบคลุมทุกพื้นที่ ผู้คนในศาลก้าวถอยหลัง ใบหน้าซีดเผือด แต่ทุกคนรู้สึกถึงพลังที่ไม่อาจสู้ได้ และความหวาดกลัวที่แผ่ซ่าน พ่อผมยกมือขึ้นอีกครั้ง และอากาศรอบตัวเขากระเพื่อม เหมือนโลกทั้งใบสั่นไหวตามแรงของเขา ฝุ่นควันค่อยๆจางลง แต่รังสีบางอย่างยังคงส่องออกจากตัวเขา และทุกคนรู้ว่า เหตุการณ์นี้จะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก พ่อผมหันมาหาผม รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ ลูก จงจำไว้ว่า พลังแท้จริงอยู่ในใจเรา ทันใดนั้น เสียงกึกก้องอีกครั้ง เหมือนโลกกำลังประกาศบางสิ่ง ผู้คนในศาลทั้งหมดทรุดตัว บางคนกรีดร้อง บางคนตกใจจนแทบช็อก แต่พ่อผมยังคงยืนสงบ สายตาเขาส่องประกายเหนือธรรมชาติ และความตึงเครียดในห้องศาลถึงจุดสูงสุด ผมจับมือเขาแน่น เราทั้งคู่ยืนตรงกลาง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็น และผมรู้ทันทีว่า เหตุการณ์นี้จะกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม ฝุ่นและแสงรอบตัวพ่อผมเริ่มจางลง เสียงกระซิบและคำพูดของผู้คนในศาลกลับคืนมา แต่ทุกคนยังคงมองเขาด้วยสายตาไม่เชื่อ เหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ พ่อผมค่อยๆย่อตัวลง เท้าของเขาสัมผัสพื้นอีกครั้ง ร่างกายเขากลับสู่สภาพปกติ แต่ความสง่างามและพลังที่แผ่ออกมาก่อนหน้านี้ยังคงอยู่ในสายตาทุกคน เขาหันมาหาผม รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า สายตาเต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจ ลูก ตอนนี้เราทำได้แล้ว เสียงของเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่น ผมจับมือเขาแน่น ความกลัวความตึงเครียดและความหวาดกลัวค่อยๆคลายลง แทนที่ด้วยความสงบและความศรัทธา ผู้พิพากษาและคนอื่นๆในศาลค่อยๆลุกขึ้น ความเคารพและความประทับใจปรากฏในสายตา ไม่มีใครกล้าเยาะเย้ย ทุกคนรู้ว่าเหตุการณ์นี้สอนให้พวกเขาเข้าใจถึงพลังของใจมนุษย์ พ่อผมหันไปมองทุกคนในศาล กวาดสายตาผ่านผู้ชมและเจ้าหน้าที่ แล้วพูดคำหนึ่งออกมา ความแข็งแกร่งที่แท้จริง มาจากใจไม่ใช่ร่างกาย ความเงียบและความตึงเครียดค่อยๆละลายไป ศาลกลับคืนสู่ปกติ แต่ผู้คนไม่มีวันลืมภาพที่พวกเขาเห็น ความน่าเกรงขามความสง่างามและพลังที่แผ่ออกมาจากพ่อผม ผมจับมือเขาแน่น หัวใจผมเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเชื่อมั่น เราก้าวออกจากศาลด้วยกัน ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เหมือนเป็นบทเรียน สอนให้เราเข้าใจว่า แม้ในช่วงเวลาที่ทุกคนสงสัยหรือเยาะเย้ย ความเชื่อมั่นและความรักของครอบครัวสามารถเปลี่ยนโลกได้ และในที่สุด พ่อผมและผมเดินออกไป ทิ้งความตื่นเต้นความหวาดกลัว และความประทับใจไว้เบื้องหลัง พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความเข้มแข็ง และใจที่เต็มไปด้วยพลังที่แท้จริง